ตัดขาเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้น้องเมียวก็สิเก็บเห็ดกลับบ้านค่ะ ได้ สมมาพาควรแล้วค่ะ กะบ่ถึงกับว่า บ่หลายเนาะค่ะ ประมาณสองกิโลค่ะ อ่า น้องเมียวสิบอกว่า หลายๆท่านเนาะค่ะ บอกว่าอู้ยเห็ดคือดอกน้อยๆอยู่ คือไปเก็บเอามันเนาะค่ะ จริงๆนี่ เห็ดเกิดใหม่เด้อค่ะเด้อ เห็ดมันปู เห็ดคันตะแรนเนาะค่ะ เกิดใหม่ดอกเขาจะบ่ใหญ่เด้อค่ะ แล้วเขาจะเกิดเต็มที่อยู่ประมาณส่ำนี้จ้ะ แล้วเขาก็สิแห้งตายค่ะ เพราะฉะนั้นเห็ดที่เกิดใหม่สิมีราคาแพงเด้อค่ะเด้อ อยากให้หลายๆท่านลองเข้าป่าไปหาเก็บเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมได้เนาะค่ะ เวลาที่เลิกงานแล้วก็ย่างเข้าป่า อ่า ถ้าเก็บเห็ดได้หลายก็ปัดแหน่จักหน่อย แล้วก็ขายเนาะค่ะ การขายเห็ดค่ะ ก็ขายให้เพื่อนฝูง อ่า คนรู้จักกันนี่ค่ะ บ่ต้องไปตั้งขายหน้าบ้านเด้อ หรือว่าท่านใดที่ได้หลาย มีแหล่งส่งตามร้านเอเชียร้านค้าเนาะค่ะ ก็เอาไปส่งเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะว่า เห็ดมันปูในช่วงนี้ค่ะ ราคาขายส่งเนาะค่ะเนาะ ราคาขายส่งอยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้อค่ะเด้อ เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบโครนค่ะ ราคาขายส่งนะคะ อยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบโครนนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านขายเองค่ะ ท่านจะได้อยู่ที่ราคากิโลละสองร้อยโครนนะคะ นี่ค่ะคือช่วงที่หารายได้พิเศษเนาะค่ะ สิบกิโลได้ สองพัน โครนค่ะ เพราะฉะนั้น อ่า ท่านควรสิลองนะคะเด้อหลายๆคนลองค่ะ เป็นการหารายได้พิเศษอีกช่องทางหนึ่งเนาะค่ะ ผู้ใดอยาก อ่า ได้เงินส่งกลับทางบ้านทางเมืองไทยค่ะ เข้าป่าเลยค่ะช่วงหน้าร้อน เก็บบลูเบอร์รี่ เก็บเห็ดคันตะแลนเนาะค่ะ ขายค่ะ ซึ่งเป็น วิธีที่หารายได้ได้เร็วที่สุดค่ะ แล้วก็ง่ายพร้อมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆท่านที่แวะเข้ามาชม มาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะ บางคอมเมนต์น้องเมียวก็ตอบช้ากะให้อภัยกันเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายจ้า แล้วค่อยเจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อ